ศึกฟุตบอลโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสครับวันนี้ลงสนามฟาดแข่งกันนัดแรกนัดเปิดสนามหนึ่งคู่ที่น่าสนใจวันนี้ครับให้มองไปที่กลุ่ม B ครับอิรัก U23 วันนี้ลงสนามฟาดแข่งเจอกับยูเครน U23 ก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอาจจะไม่มีแนวทางหน้าช่องมาฝากเนื่องจากผมไม่สบายนั่นเองครับแต่ผลประกอบการในกลุ่มครอบครัวพวกเราก็ยังสดชื่นอยู่ในแดนบวกกันอีกเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นอย่างเฟเรนวาลอสซี่ตัว VIP อย่างดินาโมเคียฟครับแล้วก็ชุดโครงการ 3 มาครบมาเต็ม 2 วันติดๆยินดีกับสมาชิกพี่น้องในกลุ่มด้วยครับแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องวันไหนไม่มีคลิปวิเคราะห์หน้าช่องครับแต่ยังไงก็ตามในกลุ่มครอบครัวยังมีแนวทางวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มอีกเช่นเคยครับสามารถมาติดตามแนวทางเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยสมาชิกใหม่วันนี้ครับเข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับไปดูสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นที่อิรักครับก็ต้องบอกว่าอิรักเป็นตัวแทนจากทางฝั่งของทวีปเอเชียครับอย่างที่เรารู้กันทีมจากทวีปเอเชียต่อให้จะฟอร์มดีขนาดไหนครับพอไปเจอทีมจากฝั่งยุโรปแล้วก็มักจะเป็นหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมนั่นเองครับและวันนี้ความพร้อมตัวผู้เล่นตัวหลักๆก็จะนำทัพมาโดยอาเมนฮุนเซนครับก็กองหน้าวัย 28 ปีวันนี้ถูกเรียกติดทีมชาติมาประคองน้องๆนะครับในโควต้าอายุเกินนั่นเองครับส่วนทางฝั่งของยูเครนเองความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้ครับมีข่าวดี ได้ผู้เล่นตัวหลักจากชุดยูโร 2024 ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้พร้อมลงสนามอย่างมักซิมทาโลเวียนลอฟครับวันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีมถ้าวัดกันที่ศักยภาพตัวนักเตะแล้วถ้าทีมจากทางฝั่งทวีปเอเชียของเราทีมที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงกับทางฝั่งยุโรปได้ก็เห็นแต่มีแค่ญี่ปุ่นทีมเดียวเท่านั้นครับวันนี้สื่อต่างประเทศยกมาให้ยูเครนดูดีกว่าที่ 0.75 ครับวันนี้มาลุ้นแค่เม็ดที่ 2 เม็ดกินเต็มมองไปที่ยูเครนดีกว่าครับเชื่อว่ารับประกันสดชื่นแน่นอนครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมรายละเอียดคู่ระหว่างอิรักและก็ยูเครนทำไมวันนี้ถึงเลือกจิ้มไปที่ยูเครนเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์สดตอน 4 โมงเย็นครับผมวันนี้ก็ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ